2 โมง 3 โมงนะ
ตอนแลงພຸ້ນ ປ້າโธ่ ໄປແຕ່ເຊົ້າດີເນາະນີ້ເນາະ.
ເຮົາຖືເຂົ້າ
ຖືເຂົ້າໄປກິນນຳອີກ. ໄມ້ເຈົ້າບໍ່ນີ້ນະ?
ໄມ້ລາວເຂົາເມີນະ.
ບໍ່ແມ່ນໄມ້ເຮັດເຮືອນເຈົ້າບໍ່?
ເອີ ໄມ້ເຮືອນເຮົານີ້. ເຂົາຊື້ໃຫ້.
ເພິ່ນຊື້ໃຫ້. ຈັກແຜ່ນນີ້ນະ?
40.
40 ແຜ່ນ. ມັນຊື້ໃຫ້ແລ້ວມັນເມືອເລີຍຊັ້ນບໍ່?
ຮະ?
ມັນຊື້ໃຫ້ແລ້ວມັນເมืອເລີຍ.
ເອີ ຊື້ໃຫ້ເມືອເລີຍ.
<laughs>
ມັນເວົ້າ ເອົາເມືອບ້ານ ໂອ້ຍ ຫາເມືອ ຫາເມືອຮັບຮອດອີກໄດ້ເດີ. ເອີ ບໍ່ໃຫ້ໄປ.
ໄມ້ເຈົ້າບໍ່ນີ້ນະ?
ຄານີ້ ຄາຕີນເສົານີ້.
ໂອ້
ຄາຕີນເສົານີ້ໄປຢູ່ນີ້.
ເສົານີ້ມີສອງ ສີ່
ເກົ້າໂຕ ຕີນເສົາ.
ເກົ້າເນາະ.
ເກົ້າ.
ເອີ
ເສົານີ້ເກົ້າໂຕ.
ພີ່ນ້ອງເນາະ ເປີດພາບມາກະກັບບັນຍາກາດຕາເວັນແຍ່ຕາເນາະ ເປັນເວລາກະປະມານ 10 ໂມງເຊົ້າເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ສະພາບອາກາດມື້ນີ້ ລົມໜາວມື້ນີ້ເນາະ. ມື້ວານນີ້ບັດບໍ່ຄ່ອຍມີລົມ ມີແດດ ຢາກຮ້ອນໆເນາະ. ມາມື້ນີ້ນີ້ລົມໜາວ ປັບໄປປັບມາຢູ່ໃນຊ່ວງນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ສະພາບອາກາດນີ້ເນາະ. ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍດູແລສຸຂະພາບຕົວເອງເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ພ້ອມຄອບພ້ອມຄົວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ພົບເຈີກັນອີກຄືເກົ່າຄືເດີມເນາະ ກັບຊ່ອງຂອງທາງ พ่อ น้องเปลພີ່ນ້ອງເນາະ. ຢູ່ສະຖານທີ່ຂ້າງບ້ານເຮືອນຊານຂອງທາງນ້ອງປູນາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຂົ້າມາບ້ານແກ້ງດວງ ຂຶ້ນກັບເມືອງເຊໂປນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດເຮົານີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ພໍດີກະນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ເປີດພາບມາ ບໍ່ຊຽງຊິເຂົ້າມາອັບເດດເບິ່ງກ່ອນເນາະ ສຳລັບທາງເຂດຂອງທາງນ້ອງປູນາ ບ້ານເຮືອນຊານພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແລ້ວກະຊິເຂົ້າໄປຫາອີກເຂດໜຶ່ງເນາະ. ກ່ອນໜ້ານີ້ແຫຼະ ທາງໝູ່ຊຽງກໍເຄີຍເຂົ້າໄປຫາທາງຄອບຄົວເພິ່ນພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນເຂດຂອງທາງນ້ອງຊ່າງ ນ້ອງຊ່າງບ້ານເຮືອນຊານນີ້ ໂອ້ ໜັກສຸດເດ້ຕອນນັ້ນພີ່ນ້ອງເນາະ. ເວລາເຮົາເວົ້າເຮົາຄຸຍເຮົາຈາກັນນີ້ ສັງກະສີເຮືອນນີ້ຕີຕຸ້ມຕ່ຳຕຸ້ມຕ່ຳຢູ່ ເພາະວ່າມັນຜຸພັງໄປເບິດແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ບ້ານເຮືອນຊານລາວ. ຫຼັງຈາກນັ້ນລະກໍບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໄປຫານ້ອງເພິ່ນເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ມາມື້ນີ້ມີຂ່າວດີພີ່ນ້ອງເນາະ ແລ້ວກໍຈະພ້ອມມອບໃຫ້ທາງນ້ອງເພິ່ນເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈະວ່າຊິ້ນແລກຊ້ຳບໍ່ຈັກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ທາງນ້ອງເພິ່ນຈະໄດ້ຮັບກັບທາງ พ่อ น้องเปลມື້ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງນ້ອງຊ່າງເນາະ ດຽວໄປເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ນານແລ້ວບໍ່ຊຽງບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໄປກັບພີ່ນ້ອງເນາະ. ເປັນທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນຝາກນ້ຳຈິດນ້ຳໃຈເປັນອີກກຳລັງໃຈໜຶ່ງໃຫ້ທາງຄອບຄົວເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເປັນຄອບຄົວຂອງທາງນ້ອງຊ່າງ นี่แหละพี่น้องเนาะครอบครัวนี่ก็ ก่อนหน้าเนาะทางหมู่เชียงก็เคยเป็นสะพานบุญให้ทาง เพิ่นอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่าเป็นครอบครัว สองครอบครัวเนาะจากครอบครัว ชูบงแล้วก็กับครอบครัวสีเชียงใหม่ จากรัฐวอชิงตันเนาะพี่น้องเนาะอยู่ สหรัฐอเมริกาเนาะหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศพุ่นแหละพี่น้องเนาะ ฝากรางวัล มาให้ทางน้องสร้างเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นเงินสดนี่แหละพี่น้องเป็นเงินจำนวน1 ล้านกีบ มอบให้ทางน้องเพิ่นบ่ได้ซื้อหยังพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วแต่ทางครอบครัวเพิ่นจะไปจัดแจง ซื้อเอาเองเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นรางวัล อีกรางวัลหนึ่งเนาะทางครอบครัวเพิ่นจะได้รับจากทางผู้ใหญ่ใจบุญและก็เชื่อมโยงมาให้ทางหมู่เชียงนี่เป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้เนาะ จังใดก็สาธุอนุโมทนาขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณ ทางครอบครัว ชูบงแล้วก็ครอบครัวสีเชียงใหม่เด้อเนาะอยู่ทางต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ธุรกิจการงานการค้าการขายก็ขอให้ราบรื่น โชคมาร่ำรวยร่ำรวยเด้อเนาะสาธุเนาะ เอาอะไรเพียงเนาะก่อนจะเข้าไปรับประชม เคสของทางน้องสร้าง เอาเข้ามาเบิ่งทางวันน้องปูนาก่อนจักเล็กจักน้อยเนาะเพียงเนาะทางน้องเพิ่นก็บ่น่าจะอยู่คือว่าไปหาอยู่หากินแหละเพียงเนาะทางน้องปูนาพี่น้องเนาะ น่าจะเป็นช่วงตอนแดงๆจังเข้ามาหาเพิ่นใหม่เนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องเด้อ ท้องฟ้านี่ก็ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะบ่ถึงกับครึ้มมื้อนี้นี่ เป็นไม้เนาะนี่อยู่ในระหว่างดำเนินการ จักสีได้ จักสีจักมือแล้วพี่น้องเนาะบ้านเฮือนซานสิแล้วนี่ ติดตามเบิ่งนำกันเนาะ ใช้แป้นเฮาตกแล้วบ่
ยัง
ยังอยู่เนาะ โดยเอาสบายดีเด้
โดยสบายดี
อเนาะ ทั้งพ่อน้องปูนาแล้วก็ทั้งสร้างเฮานำเนาะผู้
โดย
พ้นอีกแหละ อู้ ว่าอยู่ในระหว่างกบตัวนี้เนาะ
โดย ยังน้อย มืด
โดย
ชั่วโมงมืด
เนาะมันยังใส่ในกะละมังนะ
มาคุย้
โอ คักแล้วนี่เนาะตำแจ่วก็คักนี่ปะ บ่ได้พ่อจะเครือได้แบบนี้พี่น้องเอ้ย เท่ากับนี่มีแต่ว่าอันเฮากบไม้แล้วจังปูทีเดียวเลยบ่
โดย ย้านบ่พอแล้วแปลน มันแตกหลายกับปะเลย
ตอนแรกมันแตกเฮาก็บ่เอาเนาะ
โดย
เดี๋ยวจังไล่ตัวนี้ไปเบิดเบิ่งก่อนเนาะ
โดย
เดี๋ยวจังว่ากันเดี๋ยวเฮาก็ ไล่เส้นไปนำกันก็ได้
โดย
ไม้48สิหยังเฮาได้ซะเนาะเราเบิดแล้วบ่
ยังน้อยเดียว ไม่5 คูณ 10
เอาเนาะมีแต่กบไม้ตัวนี้แล้วก็จังปูไปก่อนเนาะ
โดย
ขาดอะไรก็จังว่ากัน
โดย
บ่อยู่ซ้ำสาวน้อยเนาะ
ไปหาแคม
โอ้หาอยู่หากินบาดนี้เนาะ
หาแคมขายให้เวียด
อันไม้กวดหั่นบ่
โดย
อ๋ออันนั้นโลเท่าไรนั่นน่ะ แบบนี้ได้เนาะนี่พี่น้อง
จักแล้วเพิ่นซื้อจักเท่าใด
เอาเนาะอยู่ในระหว่างรอกบตัวนี้แล้วก็จะแม่นปูช่วงแรงๆเนาะเบิ่งนี่เนาะ
โดย
เอาตามนั้นเลยซะเนาะพุ่นแหละเลาะไปเบิ่งทางบ้านอันน้องสร้างก่อน
โดย โดยสบายดีเด้อ
ง่ายเด้อ โดยอ่ะไปเนาะ จะเป็นช่วงตอนแรงๆพุ่นละพี่น้องจังมาเบิ่ง ความคืบหน้านำกันอีกบ้านเฮือนซานนี่เนาะ งบหลังคานี่ยังบ่ทันมีเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เนาะ เดี๋ยวติดตามเบิ่งนำกันเนาะ งบตัวหลังคานี่ มาเบิ่งไม้ผานี่ก็จะ หลายอยู่พี่น้องเนาะก็100ปลายพุ่นบ่จักเบิ่งนี่ ตามอีกแล้วมื้อนี้กันเนาะ แล้วนี่มาให้ลูกสาวแล้วมาตำซอย
ลูกสาวไปแล้ว
ลูกสาวไปแล้วเนาะ
โดย
เป็น
มักสาก สากนี่
สากนักบ่
โดยเจ็บ
<laughs> ปวดเบิดในมือเนาะ
โดยปวด
เอ้าแตกแล้วนี่เนาะข้างนี่
แตก
โอ้
หึงแล้ว
ใกล้แล้วเนาะตำจังหน่อยกับพัดเนาะ
คอยตั้ง
สิมาจักโมงกับทางอันลูกสาว
ประมาณ2 โมง 3 โมงนะ
ตอนแรงพู ป้าโธ่ไปแต่เช้าดีเนาะนี่เนาะ
เขาถือข้าว
คือเข้าไปกินน้ำอีก
เออ
โอ้ยเนาะ
ข้าวถือน้ำ
เข้าถือน้ำไปหาอยู่หากินเลยเนาะ
อยากได้เงิน <laughs> อยาก ไปโรงเรียนนี่
เอาซะเนาะ
เออ
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะตำ ทางน้องน่ะเพิ่นอยู่อยู่บ่อันเอ้ยน้องช่างน่ะอยู่เฮือนชานอยู่บ่
ยันไปนำปูนาดีบ่ หลายคนไปเลย เช้านี้
แต่ว่าทางมันครอบครัวแล้วนี่อยู่อยู่เนาะ อยู่อยู่บ่เนาะ พุ่นแล้วเดี๋ยวเฮาสิย่างมาเบิ่งเฮือนเบิ่งกันเนาะ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งก่อน เนาะเอาเนาะเฮ็ดลุย ตำแล้วก็ โยพี่น้องเนาะทั้งตำแล้วก็ทั้ง น้ำลายถมใส่มือแล้วพี่น้องเอ้ยเวลาเฮาอันนี้เนาะ โอ้ ยังนี่ บ่ คักอยู่โลเนาะ โอ้ยตั้งเข้าใจเฮ็ดดีโลนี่ ซุ่มขังไก่ ชีพี่ตองคักแน่ดีโลนี่เนาะ นี่พี่น้องเอ้ย ตำเนาะ โอ้ ลงลายคักเลยเนาะอันนี้เนาะ ก็เป็นเส้นเวลาต่ำลงมาเนาะเป็นลายเนาะคักอยู่เนาะอันนี้ก็ เนาะเห็ดชุงไก่เนาะเห็ดชุงไก่ขาย อ่ะเนาะพุ่นละเพื่อนเราอยู่พุ่นละพี่น้องเอ้ย เอ้าสบายดีเด้อ
สบายดี
ใช้เราอยู่อยู่บ่
อยู่หัก กะเราบ่มีลามกะ ข่อยกะ เว้าแบบต่างคนต่างบ่ค่อยรู้เรื่องกัน
ไผอันนี้น่ะ ทั้งน้องมันบ่
อันเฮือนอันนี้
น้องช้างบ่
ไอ้หยังไอ้ช้างไอ้
คือช้างไงเนาะ
ช้างนี่มีช้างกับช้างจัก ลุงหนวดก็งงอยู่ <laughs> ไปถามอ่ะเดี๋ยวมาเชียงไปถามเองก็ได้
แต่ว่าเราอยู่เฮือนอยู่บ่อันลูกเราน่ะอยู่อยู่บ่
อยู่ บ่อยู่นั่นแหละจึงคุยกันบ่ค่อยรู้เรื่องน่ะ
อ้าว
เออแล้วแบบหาตอกลูกแล้วน่ะ
เออ
ตอก ไอ้เวียดประมาณนี้แหละ
พอยไม่กวดเนาะอันสิว่ากันตอกเนาะ
แต่ว่าลุงไปแล้ว ต่างคนก็ เว้าคือแบบว่าเรื่องเว้าเรื่องเดียวกันแต่ว่าผู้หนึงเว้าไปให้ผู้หนึงเว้าไปหน้าแต่สรุปแล้วเว้าเรื่องเดียวกัน
ต่าง
แม่
เอออันนี้แม่เราบ่
ผัว
ผัวบ่
แม่ หูเราบ่ค่อยได้ยิน
หูบ่ค่อยได้ยิน
แม่นเว้าแฮงต้องเว้าแฮง แต่ว่า มันก็ต้อง เว้าง่ายเราก็บ่เข้าใจ
เออบ่ค่อยเข้าใจคำลาวเนาะ
เรา แม่น มันก็ต้อง
คันว่าเมียเรานี่ยังหนักเลยเนาะ
ล่าง เมียเรานะ แบบ งงไปเลยเราก็ได้
อ้าย เป็นจั่งใดซะนี่เนาะ
ก็เลยทีนี้ ลูกเราบัดบ่อยู่
ลูกก็บ่อยู่เนาะ
แม่นครับลูกเราอยู่นั่นง่ายอยู่ แต่ว่าลูกเราไปหาตอกซะ แม่น
อื
มันก็เจ้าก็ไปลองเบิ่ง
ม ลองเบิ่งเนาะได้มาแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs> เผื่อเจ้าอาจสิเว้ารู้เรื่อง ตัวข่อยเว้า
เออ
ไปกับเราก็บ่ค่อยรู้เรื่อง เราตอบกลับมาข่อยก็บ่รู้เรื่องก็เลย <laughs>
สร้างว่าแท้เด้บาดนี้ มันต้องไปเรียนใหม่เนาะ
แม่น
เราต้องไปเรียนใหม่ได้ซะแบบนี้
ครับ <laughs>
<laughs> เรียนยังบ่ทันจบ
ยังบ่จบเกม
เออ
ยังบ่ถึงนั่นขั้นอันนี้เนาะ แล้ว
ตายเนาะบ่อยู่บ่เลยทางนั้นกะน้องปูนาไปยันไปนำกันเบิดหั้นแหละ
ยังบ่มาอีก
ตอนแลงๆพุ่นละเบิ่งนี่
หา ตอกให้เวียดใครเวียด
อืม
ฮะ
เอาสอลองเบิ่งซะเนาะ
อาจจะ
โดยเบิ่งข่อย โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
<laughs>
หาลามใช่เด้ไปบัดนี้เนาะ ระยะสบายดีเด้อ
สบายดี
มันยังคือมีบาดแผลละบัดนี้ เป็นไข้บ่
ว่าจะกลัวใครว่า
เจ็บหัวไข้หวัด
เออ
เออ เป็นหวัดเป็นไอเนาะ
เออเป็นหวัดเป็นไอ
อืม มันได้ยังกินนี่ต้มยังนี่นะ
ต้มมะกอก
ต้มมะกอก
เออ
ใช่หาเปิดเบิ่งอยู่ฮะ
เปิดได้ เอานั้นเปิด
ลองมืออยู่ฮะเปิดมืออยู่ลูก
เอาเปิดเอาได้
เอาไปเฮ็ดกินได้มะกอกต้มไปนี่
เอาอย่าเฮ็ด ชุบ
ฮะ
ไว้กินเมี่ยง
ต้มแล้วก็มากินเมี่ยง
เออ
เอา ว่าแท้นี่ต้มก้อนอันนี้เนาะ
ชุบแล้วแซ่บใส่อาทีแล้วน้ำมะกาดแน่ชมมะกาดเองใส่เฮ็ดชุบ
เฮ็ดกินบัดนี้เนาะกินกับข้าวเนาะ
เออ
โอ้เห็นไหมนี่ รุ่นมะกอก
สบายกินเมี่ยงคือแห่
โอ้แดะอันนี้เนาะ
เอออันละปะเซ
เออ เอาเนาะมาพี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกันเนาะทางนี้ก็กำลังรื้อกำลังม้างปลุกสร้างบ่นี่เนาะ ใช่พี่น้องไอ้เฮือนเรานี่เนาะ ລືມໄດ້ນີ້ ບໍ່ຊຽງກະມານານເລີຍ. ໂອ້ ງົວກໍນັ້ນຜູກອັນນີ້ເນາະ ເຮືອນກໍເຮືອນຢູ່ນີ້ບໍ່? ເຮືອນເຈົ້າບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ຜົວ.
ຮະ?
ດຽວລູກເອີຍ.
ບໍ່ແມ່ນ ເຮົາຖາມວ່າເຮືອນເຈົ້າບໍ່ນີ້ນະ? ເຈົ້ານອນຢູ່ນີ້ບໍ່ອາຍະ? ນອນຢູ່ນີ້ບໍ່?
ເຮົານອນຢູ່ນີ້.
ເຮົາຖາມວ່າເຮືອນເຈົ້າ ເຈົ້າວ່າ ໂອ້ຍ ບໍ່ມີຜົວວ່າຊັ້ນ.
ບໍ່ຮູ້ເຮັດເຮືອນເຮັດຫຍ້າລູກເອີຍ.
ເອົາ ມາຍັງເຮັດກິນຫຍັງນີ້ນະ? ເຮັດກິນພີ້ເດີ. ລວກຜັກບໍ່?
ຫາຫຍ້າ ຜັກນີ້ຫາຫຍ້າເຮືອນຫຼານເຮົາ.
ຂາຍງົວນີ້ໄປຍັງເຮັດ ຊື້ເຮັດເຮືອນໃໝ່ໂລດ. ມີງົວຫຼາຍໂຕຢູ່ນີ້ເນາະ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອໍ ເຮືອນຄົວນີ້ເນາະ. ເຮືອນຄົວນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄດ້ຜົວ.
ເອົາ
ໄດ້ເມຍ.
ກຳລັງເຮັດຢູ່ເຮັດກິນຢູ່. ໂອ້ ງົວແມ່ລູກອ່ອນເນາະ ຖອຍກ່ອນ ດີດນີ້ພໍແຮງເດ້ນີ້ ຫງາຍທ້ອງເດ້ນີ້. ເຮັດເຮືອນຄົວລາວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ ຜູ້ທາງນີ້ກໍເນາະ ເຮືອນຊານລານເປັນ ເອົາເລື່ອງຢູ່ທາງນີ້ກໍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເຊເບິດເລີຍ. ນີ້ເນາະ ວ່າລາວບໍ່ຢູ່ນີ້ກໍຢ້ານຊ່ວງຕອນແລງໆພຸ້ນແຫຼະຊະ ພີ່ນ້ອງ ຈັ່ງວ່າກັນໃໝ່ເນາະ. ໃສເຮືອນນ້ອງຊ່າງນະ? ສະບາຍດີອ້າຍ ຫຼັງນີ້ບໍ່? ເອົາ ບານຊວນ ບານຊວນ ປ່ຽນຝາໃໝ່ແລ້ວບັດນີ້ເນາະ. ໂອ້ ແຕ່ວ່າສັງກະສີນີ້ຍັງເນາະ.
ຊ່າງໄປເກືອ ເກືອຕອກ
ອາຕອກ ລູກເຈົ້າບໍ່?
ເຈົ້າ.
ໄປຫາເຮັດວຽກ. ອັນນີ້ທາງພໍ່ເນາະ. ເຈົ້າຊື່ແນວໃດເຈົ້ານະອ້າຍ?
ຊື່ເຮົານີ້
ໂດຍ
ສະຫວ່າງ.
ຊື່ສະຫວ່າງ. ອໍ ອັນລູກຊາຍເດ້?
ລູກຊາຍເຮົາສາກ.
ຊື່ສາກ ບໍ່ແມ່ນຊ່າງບໍ່?
ຊ່າງແມ່ນ.
ອໍ ຊື່ຊ່າງຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ຊື່ຊ່າງ
ຊ່າງເຮັດເຮືອນເຮັດຊານນີ້ແຫຼະເນາະ.
ອັນນີ້ກໍອາລາບາວນັ້ນກໍອາລາບາວໄປຊົກນີ້ກໍນັ້ນມັນເປັນມັນຕາຍ.
ຮະ?
ມັນບໍ່ຕາຍ.
ໄມ້ເຈົ້າບໍ່ນີ້ນະ?
ໄມ້ລາວເຂົາເມີນະ.
ບໍ່ແມ່ນໄມ້ເຮັດເຮືອນເຈົ້າບໍ່?
ໄມ້ເຮືອນເຮົານີ້. ເຂົາຊື້ໃຫ້.
ເພິ່ນຊື້ໃຫ້. ຈັກແຜ່ນນີ້ນະ?
40.
40 ແຜ່ນ. ມີແຕ່ໄມ້ນີ້ບໍ່?
ຊື້ແຕ່ໄມ້.
ອັນຊິເຮັດເຮືອນໃໝ່ຊັ້ນບໍ່?
ຊິເຮັດເຮືອນໃໝ່.
ໂອ້ ອັນນ່າ
ມີເຮືອນຢູ່ລູກເອີຍ.
ອັນນ່າ
ເຮືອນນັ້ນ
ໄລ່ຫຍັງແດ່ແລ້ວຊະຕອນນີ້ນະ ເຮືອນຊານນະ ມີຫຍັງແດ່ແລ້ວ ເສົາມີແລ້ວບໍ່?
ໄມ້ ນີ້ເຮືອນນີ້ບໍ່?
ນີ້ເສົານີ້ ເສົາເຮືອນນີ້ມີແລ້ວບໍ່? ເສົາມີແລ້ວບໍ່?
ມີແລ້ວ.
ໃສຢູ່ໃສເສົາ?
ຕິດເສົານີ້ກໍຕິດເສົາມີແລ້ວ.
ໃສນະ?
ໄມ້ຂ້າງເໜບກໍມີໝົດແລ້ວ ຍັງບໍ່ມີແຕ່ໄມ້ກັບໄມ້ 18.
ໄມ້ 18.
ໄມ້ 15. ໄມ້ 12.
ໃສໄມ້ຢູ່ໃສນະ?
ໄມ້ຢູ່ເຮືອນ.
ໃສນະ? ເອົາ ອັນນີ້ກໍແມ່ນ ອັນນີ້ເນາະ.
ອັນນີ້ກໍແມ່ນ ອັນນີ້ກໍອາບ່າວ ລະບ່າວຊື້ໃຫ້.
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 ໂອ້
ລະບ່າວຜູ້ສະພາດໄອ້ນັ້ນ ມັນຍັງບໍ່ເຫັນມັນມາ. ແຕ່ມັນຊື້ມັນເມືອເລີຍ.
ມັນຊື້ແລ້ວມັນເມືອເລີຍ. ລາວຊື່ຫຍັງ ຈຳຊື່ໄດ້ບໍ່?
ຮະ?
ຂີ້ຝຸ່ນ ລາວຊື່ຫຍັງ?
ຈັກຊື່ຫຍັງບໍ່?
ມັນຊື້ໃຫ້ແລ້ວມັນເມືອເລີຍຊັ້ນບໍ່?
ຮະ?
ມັນຊື້ໃຫ້ແລ້ວມັນເມືອເລີຍ.
ຊື້ໃຫ້ເມືອເລີຍ.
<laughs>
ມັນເວົ້າ ເອົາເມືອບ້ານ ໂອ້ຍ ຫາເມືອ ຫາເມືອຮັບຮອດອີກໄດ້ເດີ. ບໍ່ໃຫ້ໄປ.
ຊັ້ນວ່າຈື່ຫັ້ນເຫັນໜ້ານີ້ມາຈື່ໄດ້ເນາະ.
ມັນເມືອ ມັນຊື່ ມັນຊື່ເມືອເລີຍ ມັນຮອດໄປເມືອເລີຍ ລາກ່ອນມັນເມືອເລີຍ.
ເອົາ ໂອເຄ ອັນນີ້ນີ້ໄລ່ແລ້ວ ແປ້ນນີ້ເນາະ.
ໄລ່ແລ້ວ.
ໃຊ້ໄມ້ອັນນັ້ນຢູ່ໃສ? ໄປ ພາໄປເບິ່ງແດ່. ລູກຊາຍບໍ່ຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ວ່າລູກຊາຍລາວຈະເວົ້າພາສາລາວໄດ້ແດ່ຈັກໜ້ອຍ. ອັນນີ້ບໍ່ໄຫວພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວນີ້ແຫຼະເນາະ. ໂອ້ ມີແຕ່ສວນຜັກສວນຫຍ້າອັນນີ້ເນາະ. ໂອ້ ສະຫຼັດງາມແທ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດູແບບນີ້ ເອົ້າ ໄມ້ຄືມາຢູ່ພີ້?
ນີ້ໄມ້
ໄມ້ເຈົ້າບໍ່ນີ້ນະ?
ຄານີ້ ຄາຕີນເສົານີ້.
ໂອ້
ຄາຕີນເສົານີ້ໄປຢູ່ນີ້.
ເສົານີ້ມີສອງ ສີ່
ເກົ້າໂຕຕິດເສົາ.
ເກົ້າເນາະ.
ເກົ້າ. ຕິດເສົານີ້ເກົ້າໂຕ. ອັນນີ້ໄມ້ນີ້ ໄມ້ນີ້ ໄມ້ນີ້ 12 ໂຕ.
12 ໂຕ ຄົບແລ້ວໂຕນີ້ນະ.
ໄມ້ນີ້ 40.
ແມ່ນເບິດເລີຍບໍ່ໂຕນີ້?
ບໍ່ແມ່ນ ຂອງເອື້ອຍເຮົາ.
ຂອງເຈົ້າສະເພາະໂຊນຂາຂ້າງນີ້ບໍ່?
ຂານີ້
ຂານີ້ໄປນີ້ເນາະອ້າຍເນາະ.
ຂານີ້ ຂານີ້ໄປຢູ່ນີ້.
ແລ້ວເຈົ້າມາຝາກເພິ່ນໄວ້ຢູ່ໃນນີ້?
ຮະ?
ມາຝາກໄວ້ນີ້ຊັ້ນບໍ່?
ຝາກເອົາໄວ້ຢູ່ເຮືອນເອື້ອຍ.
ອໍ ໄວ້ໃນນີ້ເນາະ.
ເອື້ອຍ ເຮືອນອ້າຍ ອ້າຍເຮົາຕາຍແລ້ວ. ຫາອ້າຍເຮົາຕາຍໄດ້ປີໜຶ່ງແລ້ວ.
ບັດນີ້ກໍຊິເຮັດເຮືອນໃໝ່ບັດນີ້ເນາະ.
ເຮັດເຮືອນໃໝ່ ບໍ່ມີ
ຂາດແຕ່ແປ້ນເນາະ.
ບໍ່ມີກໍເຮົາເວົ້າຕິດ ບໍ່ມີແປ້ນກໍເຂົາຊື້ໃຫ້ແປ້ນ. ຍັງໄມ້ແບບໄມ້ໃຊ້ຕິດແປ້ນອີກ ຍັງບໍ່ມີ.
ໄມ້ 48
ໄມ້ 48 ນີ້ 40 ມັນເຫຼືອ 40
40 ໂຕເນາະ.
40 ໂຕ.
ເອົາເນາະ ກຳລັງເລີ່ມສ້າງເຮືອນ ແຕ່ວ່າຍັງຂາດງົບນີ້ ສັງກະສີເນາະ ແປ້ນຝາເນາະ ຍັງຂາດຢູ່ດອກນີ້ກໍເນາະ. ມື້ໃດຊິເຮັດຊິຍໍອ້າຍ? ມື້ໃດຊິຍໍເຮືອນ?
ຫຍັງ?
ມື້ໃດຊິຍໍເຮືອນ?
ມື້ໃດກໍໄດ້ ມື້ໃດກໍໄດ້ ໄມ້ເຮັດໄດ້ມື້ນັ້ນ.
ຖ້າໄດ້ໄມ້ຄົບນີ້ແມ່ນລຸຍເລີຍເນາະ.
ຄົບໄມ້ກໍເຮັດມື້ນັ້ນ.
ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຍິນເນາະ ເຈົ້າຫູຕຶງບໍ່?
ຍິນຢູ່ ຍິນໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ຍິນແຕ່ວ່າບໍ່ຍິນແຮງເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ ແບບມັນດັງ.
ບໍ່ແມ່ນຂີ້ຫູຕັນຫູບໍ່? ເຈົ້າແຍ່ຢູ່ບໍ່?
ດັງຫູ.
ຫູລັບບໍ່?
ຄັນໄດ້ຍິນ ໄດ້ຍິນ ໄດ້ຍິນຢູ່ ຄັນເວົ້າ ຄັນເຈົ້າເຮົາເວົ້າແຮງນີ້ໄດ້ຍິນຢູ່.
ຕ້ອງເວົ້າດັງໆເນາະ. ຈະໂລຍແລ້ວບໍ່?
ຈ້າແລ້ວ.
ຈ້າແລ້ວ.
ຈ້າຊວນນີ້ລະ.
ອໍ ກິນນີ້ເນາະ. <laughs> ໂອເຄຈ້ະພີ່ນ້ອງ ເອົາຈັ່ງຊີ້ ດຽວຕອນຊ່ວງແລງໆ ດຽວຊິມາຫາທາງລູກຊາຍເຈົ້າເດີ. ນ້ອງຊ່າງເນາະ.
ເອົາ.
ໂອເຄ ໂອເຄ ອ້າຍເດີ. ຕາມນັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າເຮົາມີວຽກຄຸຍກັບລູກເຈົ້າເດີ. ຕອນແລງໃຫ້ເພິ່ນມາແຕ່ຫາຢູ່ຫາກິນກ່ອນເນາະ. ດຽວເຮົາເຂົ້າມາຫາໃໝ່ເດີ ເດີ. ໂດຍ ໂດຍ ເອົາ ສະບາຍດີເດີ. ໂດຍ ໂດຍ ໄປເນາະພີ່ນ້ອງ. <laughs> ບໍ່ໄດ້ອັນນີ້ຊ້ຳເນາະ ບໍ່ໄດ້ຊື້ແນວຝາກແນວຕ້ອນມາຊ້ຳ ເພາະວ່າຊິມອບເງິນເນາະໃຫ້ທາງນ້ອງເພິ່ນຕອນແລກໆ ບັດນີ້ບັດນ້ອງເພິ່ນບໍ່ຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ມັນຫຍັງຊັ້ນ ປາໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ຳສ້າງເນາະ. ເອົາ ລົມໜາວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມີແຕ່ວ່າດຽວຈັ່ງມາວ່າມາຄຸຍເບິ່ງນຳກັນອີກບັດນີ້ເນາະ. ເຂດຂອງທາງນ້ອງຊ່າງກຳລັງເລີ່ມມີໄມ້ມີຕອກສ້າງບ້ານເຮືອນຊານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຖືວ່າອາກາດກໍລົມໜາວມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາເນາະ ມີແຕ່ວ່າຄລິບນີ້ທາງບໍ່ຊຽງ ຫຼືວ່າທາງ พ่อ น้องเปลล์ຊິໄດ້ລາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ດຽວພົບພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າເນາະ. ຄລິບນີ້ໄປກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອາກາດໜາວ ຫາກິນເຂົ້າກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຂົ້າເຊົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເນາະ.